สบายดีสบายดีสบายดี สวัสดีหมู่เพื่อนทุกคนสบายดีเพื่อนๆ ทุกคน มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปหาผู้สาวเนาะ สิพาทุกคนไปหาผู้สาวสองคนโอ้สุดงามสองคนเนี่ยนะ เพราะว่าเขาได้เดินทางจากเวียงจันทน์มาปากเซแล้วก็มาตะปือ แล้วเฮาก็สิไปหากับเจ้าเนาะผู้สาวสองคนนี้ครับพ้องแจ่มแน่นอนเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกัน
2 hours later.
และแล้วทุกคนพวกนางทั้งสองก็มาฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าก็จนค่ำจนมืดแล้วนางก็โทรมาใส่ว่ามาฮอดคิวรถแล้วเด้อ เฮาก็เลย โอเค <laughs> ไม่ได้ว่าสิออกไปรับกันเลยเนาะ Let's go และในตอนนี้ทุกคนเฮาก็มาแวะใส่ น้ำมันที่ปั๊มปตทเนาะ แล้วเฮาก็ปะให้นางท่าไปหน่อยนึงเพราะว่า นางก็ให้เฮาท่าไปเบิดมือคือกันนะ <laughs> ว่าทำอิดนางว่าสิมาแต่เว้นเนาะแต่ว่านางตกรถบ่พวกนางว่า ก็เลยมาช้าหน่อยนึงเดี๋ยวเฮาสิใส่น้ำมันนะทุกคนนะ มาใส่น้ำมันให้หน่อย ทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาเข้ามาในคิวรถเมล์แล้ว แต่บ่ฮู้ว่าพวกนางอยู่ไส นั่นแหละ นี่แหละ น่าจะแม่นมั้ง กระเป๋าบัวๆแล้วก็ ยืนอยู่นี่ ก็คือ น้องหงฟ้า
ฮัลโหล
โดนบ่ ฮัลโหลแล้วก็
เออ
ฮัลโหลอันนั้นเป็นทอมตัว
กูงามบ่
อย่าสุดท้ายที่ได
ตายสิวกูขึ้นแล้ว
้
เขาว่าหงงาม
ไปเมือเอองามอยู่แล้ว
ไปโฮเทลได้
เอาไปโฮเทล
ไปใส่กันได้
เอาแบบไกล
เอาแคมทางได้บ่
กูก็ว่าเคียมทางอะไรดีแล้ว ไปนอนเคียมทาง
เกินไป
ๆเมื่อยได้แบบนั้น
ฟุตบาทบ่ฟุตบาทสบายได้
มันไหนก็ได้แบบว่าตอนนี้หิวข้าวมาก
เอาใกล้บ้านมึงเลยมันจะไปลิ้นง่าย
อยู่ใส่กับไปลิ้นได้เบิดได้มองมันใกล้ๆกันเบิด คือลักสามก็เรียนมาแป๊บเดียวจากบ้านกู
บ่
แล้วเป็นอย่างคิวรถคือเบอร์แลนด์มาแป๊บเดียวเนี่ยรู้สึกว่า
กูไปใช้น้ำมันกูให้สุท่า
สวย
สูบ่ กูท่าสูนะเบิดมือเลย
รู้สึกเกลียดคุณมาก
มึงโหลดกูสิเล่าให้ฟัง เราจ้ะ
สปอย
แม่มึงเอ้ย
อันเปิดแวนได้บ่
กูว่าบ่ได้กูฮ้อนอีดอก
เป็นยัง
เออรถนี่
แบบ กูมาแล้วมึงเต้ไปสิตากูยัง
มึงเล่ากูอยากฟังมึงเล่า
บ่อยากฟัง
กูสิเว่าให้ฟังมึง กูขี่กูออกมาครัวสิทันฮอด11 โมง
เออ
พอกูขี่มาพอดี11 โมงครึ่ง
เออ
กูงงมากออกมาแต่10 โมง10 โมงครึ่งฮอดทัน11 โมงครึ่งพอกูขี่รถชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
8 หลัก
โอ้บอกแบบ
บ่เดี๋ยว8 ลักชั่วโมงหนึ่ง
เออแล้วรถใหญ่อีกได้ว่ารถจักรมึง
เราพูดบอกแบบว่า โคตรใจ
แล้วขี่ซ่าเนี่ย
โคตรแจกรู้บอกแล้วบ่อยากให้ไป
เออแล้วล้มน้ำหลานเราแล้วเอาหลานเรามาแล้วเราก็บอกว่าบ่ไปซาบ่ไปซายานเราอะ
เออคือความหมายนะเราบ่อยากให้ไป
กูแบบ
เออแล้วก็เลย
แล้วเราเฮ็ดให้มันเสียเวลา
เออ
เราฮู้บ่ตอนไปส่งนะเราบ่ยอมกลับอีกคือแบบ
เออแล้วก็ท่าอยู่นั่นแหละ
เออแล้วก็แบบแล้วก็ให้ดีใจนะแบบเออ
แล้วบอกว่า แล้วก็ถ้ากูเปลี่ยนใจอะนะเออ
เออ
กูก็บ่เปลี่ยนใจกูว่าเออสิดังท่าอยู่นี่แหละกูก็ว่า
เออ
เมื่อโลด
แล้วฮู้บ่ตอน
แล้วก็บ่เมือ
อีตุ่นเราสุดได้เออ
เออกูแบบกู
พ่อแบบว่า
สิไปกูว่ากูสิไป
ตอนพ่อกูอันตอนพ่อกูแล้วยังบ่ทันได้กลับหั้นนะเออ
มึงคือปักเซเลย
กูบอกแล้วก็ท่าอีกทุกกูนะสโลแกนแบบว่าล้างถ้วยอาบน้ำเอียงแล้วก็ยังท่าแบบความหมายแล้วก็อยากให้ไปนะคือแบบ
อีหน่อยนางล้างด้วยอยู่กูกันบ่อาบน้ำด้วยอะไร
อะไร เอออะไร
แม่ว่า
ยอมแบบสโลแกนอยู่นะ
เราอยากให้กูอาบน้ำเพื่อกลับพร้อมพออีหน่อยมื้อนี้อะนะ
เอออะไร
เออฮะ
พวกกูก็บ่อาบจ้าพวกกูก็เฮ็ดเติมเตื้อไม่พออีหน่อยขี่ออกไปพวกกูก็ย่างเข้าไปอาบน้ำ
เออ
แล้ว
จัดกระเป๋าเลยพวกกู
กูบอกแต่แบบพยายามถ่าให้กูกลับกูก็พยายามเปลี่ยนใจกูก็แบบว่าฮอตมาฮอตจุดนี้แล้วกูสิบ่เปลี่ยนใจเด็ดขาดตอนทำอิฐกูเปลี่ยนใจ
เออกูบ่เปลี่ยนใจจ้า ตอนแรกกูเปลี่ยนใจแล้วเด้
เออตอนแรกนะ
เออแล้วอีน้อยยัวกูวันนี้ไปดูไปดูกู
แล้ว แบบแล้วแบบว่า
เออกูอยากกูก็ย้านพ่อกูเสียใจเนาะแต่กูก็แบบเออกูอยากไปลิ้นและกูอีตนอีน้อยที่จริงบ่ได้อยากมาแต่
ก็แบบ
เออเอา
ความจริงกูมักรอเลย
เอา
เคยได้ไปเป็นส่วน
บอกคิดฮอดหมูอีกคิดฮอดหมู
เออ แม่ล่ะกินทอดกูอ่ะ
แม่
แล้วถ้ากูบ่มาเลยคืน
เออ
บ่มีมึงอยู่นี่กูบ่มา
คุณนะ
สะใจ เราเลิกพอจริงแล้วสุดยอด
รถเมล์เขาเรียนซ่าอ่ะสุคือมาซ่า
สาเหงมึง
เออเพราะว่า
คือแบบ กูตื่นมาอีกเทื่อนึงกูได้นอนอีกเทื่อนึงกูตื่นมาอีกกูได้นอนเอ้า
บ่แม่นหยังใดปกติคันรถแบบว่าเขาขับเองนี่นะ2 ชั่วโมงฮอดแล้ว แต่อันนี้มีหยังป้า3 4 11 12 13 4 5 6 อุ้ย
เออกูคิดว่าแป๊บเดียว
6 ชั่วโมงสัตว์ แบบ
แต่ว่าเราขับรถเป็นแต่ยานเลยแบบว่า
3:30 ออกมา
เออ3 โมงครึ่งว่ะ
เราขับรถอะนะแบบเส้นทาง
เออ
3:30
อะนะ
ก็
4 โมง
เส้นทางมันน้อยนะเราแซงอะเป็นแต่ยานนะแล้วเขานั่งหน้าเราแนมเห็นเลย
ประมาณ 3 ชั่วโมง เรามาทางภูบ่หรือทางท่าแตง
ทางแต่
คันทางภูมันจะขึ้นภูแล้วก็เป็นทางยากๆนิดหน่อยหนึ่ง
เออทางภู
อ๋อ
เออทางภูว่าซั่นนะ
ก็ทางนี่ดีกว่า
เออ
เออทางภูแหละ
ทางภูอะไรมันมีภูมึงเยอะแยะเลย
ภู
เออ
กูมาแบบกูก็ขึ้นมาทางมันสิคือแบบกลับเวียงอะนะ
เอาเพื่อน อีอย่างนี่
บ่คันไปทางท่าแตงมันก็โอเค
อ้าวบักเคิลมึงขับรถแมงอย่าง
เออ ไม่อย่างเพื่ออย่างนี้
มึงกดติ่ง
เอา
พี่
กูอะ
โอ้
เออ
โควิดมาจาก
อันนี้แหละเอาอีห่า
เอาโควิดมาตอนบักเคิล
ทุกคนมันมามันก็ใส่เฮา หิว เออ ไปหับบ่พอให้กูพามาบ่พอให้กูหิ้วอีก
โอ้ยแต่นี่ โรงเรียนแบบ
สุระวังเด้อตอนกลางคืนน่ะมิดๆแล้วนี่นะ
นี่
จังไดต่อห้องใด มา วิวงามบ่เฮ้ยไผเบิ่งเยี่ยมเบิ่งเด้อ
เออ มันก็ได้อยู่ ยังไม่ได้ไง
เฮ็ด โอเลิศ
เลิศ เฮ็ดหยัง ห้องหยังเลย
ข้อยนอนตຽງດຽວ
ເອົາ ຄືມັນເປັນຢ່າງນີ້ເຄີນ?
ຮະ ມັນເປັນຮອຍຫຍັງເອົາ?
ມັນເປັນຮອຍຜ້າເສື່ອມັ້ງກ້ອຍ.
ຮອຍຜ້າຫົ່ມແມ່ເອີຍ.
ຄືຮອຍຫຍັງ? ເອົາ ໂຫ ຄືຮ້ອງແຮງແທ້. ເປີດແອເດີ ກູຊິນັ່ງຖ້າເດີ ແປັບໜຶ່ງ.
ມຶງບໍ່ເປີດແອ ກູຊິເປີດໄວ້ເລີຍ.
ວິວຫ້ອງລຸ່ມເປັນຫຍັງວະແມ່ນ ມືດ ບໍ່ເຫັນ ສັດ.
ອຸ້ຍ ຫຼຸດ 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 ໃສ່
ດຽວ
ເບີ 16 ເລີຍ.
ນີ້ ໂຄດຫຼໍ່ ຄົນອີ່ຫຍັງວະ?
ມຶງເຫງົາອະເຮີ້ຍ.
ເຫງົາແທ້.
ມັນຄືບໍ່ເຫັນໜ້າກູ?
ມຶງກໍໃຊ່ນີ້ ອັນນີ້ກ້ອງ. <laughs> ໄປ ຈັກໜ້ອຍຖ້າເຂົາອາບນ້ຳແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໄປກິນເຂົ້າ. ຢຸດ ສີສວນ ຫົງຟ້າ ແຊບບໍ່? ນິດໜ້ອຍ ເກືອບເຫັນແຕ່ວ່າເຂົ້າປາກ. ແມ່ ໃຜມາຫາເຈົ້າ? ອ້າວ ກັບຕັນອາເມລິກາກໍມາ. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າແລງ.
ລູກແມ່ແຫຼະ ລູກສາວແມ່ແຫຼະ.
ລູກສາວແມ່. ປິດຄລິບໃຫ້ແດ່ດູ ຝາກເຂົາຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ແມ່. ແມ່ກູເມີນ ເອົາບ່ວງ ເມີນ. ເອົາ ພໍເທົ່ານີ້ແຫຼະ. ແມ່ຄ້າອອນລາຍ ຄົນດັງໃນຕິກຕັອກ. ບາຍບາຍ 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 ຫົງ. ເໝັນຂີ້ເຕົ່ານະ.